พระมั่นเป็นเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัด มีญาติโยมศรัทธามาทำบุญมากมาย แต่ภายใต้จีวรกลับซ่อนความชั่วร้าย เขาแอบยักยอกเงินทำบุญไปใช้ส่วนตัว ซื้อรถหรูและมีโทรศัพท์ราคาแพง ยิ่งไปกว่านั้น พระมั่นยังแอบมีความสัมพันธ์กับสีกาหลายคน
อืม อะ
หลอกให้มาอยู่วัดด้วยข้ออ้างว่าให้มาช่วยงาน
ฮะ เออ
แล้วแอบนัดพบยามวิกาล บางครั้งยังดื่มสุรา เสพยา และทำผิดศีลอย่างร้ายแรง วันหนึ่ง ขณะแอบนัดสีกาในกุฏิ เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ไฟไหม้กุฏิอย่างรวดเร็ว พระมั่นและสีกาหนีไม่ทัน ถูกไฟคลอกตายทั้งคู่ วิญญาณถูกยมบาล จับโยนลงนรกขุมไฟ ที่นั่น ร่างของเขาถูกไฟนรกเผาไหม้แสนทรมาน ผิวหนังผุพองเนื้อหลุดร่วงกระดูกละลาย แต่ก็ไม่ตาย ต้องทนทุกข์เช่นนี้นับหมื่นปี เพราะบาปที่ทำในผ้าเหลือง หนักกว่าการทำบาปในเพศฆราวาสหลายเท่า นี่คือผลกรรมของการบวชแล้วประพฤติผิด ทำลายศรัทธาของชาวพุทธ และย่ำยีพระศาสนาแม้จะสึกแล้วก็ไม่พ้นกรรมที่ทำ